Good morning สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอ้โห หน้าบวมมากเพราะเมื่อคืนนอนเต็มที่นะคะ กำลังจะวันนี้จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนกลับเมืองไทยก็คือขับรถมาแถวมิวนิกต้องมาขึ้นที่มิวนิกซึ่งห่างจากโคโลนประมาณเกือบหกร้อยโลเลยนะคะ เพราะว่ามีที่ขึ้นได้ที่เดียวก็คือที่นี่นะคะ แต่ก็ต้องมาอ่ะวันนี้นะคะเดินทางประมาณสามทุ่มครึ่ง แต่ก่อนที่จะเดินทางนะคะ เรามีเวลาก็เลยคุยกับสามีว่า เดี๋ยวเราจะไปทัวร์เมืองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเมือง Landshut right? Is this called Landshut?
Landshut.
<laughs> Landshut Landshut ภาษาเยอรมันนะคะ แต่ว่านี่อ่านเป็นภาษาอังกฤษไงเป็น <laughs> โอเคตามนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ
No, I don't wanna.
ค่ะตอนนี้เอมี่ก็อยู่ในเมือง Landshut นะคะ ซึ่งเป็นเมืองในส่วนหนึ่งของเขต Bavaria นะคะ เป็นเมืองน่ารักน่ารักประชากรประมาณแค่หกหมื่นนะคะ แต่แบบคือก็ดูพลุกพล่านไม่เยอะจนเกินไปนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ จะเห็นบรรยากาศอันนี้นะคะ เป็นในตัวเมืองที่จะมีทั้งแบบคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็เหมือนมีตลาดนัดกรุบๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมเมืองรอบๆอีกทีนึงนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้านั้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือน เป็นสีสันเป็นตึกตึกแบบว่าน่ารักมากเลยค่ะ ดีเราเจอร้านที่ขายแบบว่าเป็นทรัฟเฟิลนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองไปพิสูจน์กลิ่นดูอาจจะแบบว่าซื้อก่อนกลับไทยนะคะ นี่
Ja, von wo sind die?
ว้าว
Aus Italien. Zurzeit sind die am besten.
เอาทรัฟเฟิลจากอิตาลีนะคะ
Dieses Sommer Trüffel ist jetzt Spitze. Noch eine, zwei Wochen und aus.
อืม
Wie teuer sind die? zehn Gramm, sechs Euro.
Ja.
Das ist der Preis.
เจอตลาดอีกแล้วนะคะ ตลาดน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้นะคะ เป็นขายไก่ขายแฮม นี่น่าจะเป็นอะไรเอ่ย อันนี้ก็แฮมหมู เมื่อกี้เป็นพวกเกี่ยวกับแฮมไก่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นชีสนะคะ ผู้คนออกมาจับจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะ หลังจากเราเดินแบบว่าตระเวนมาพักใหญ่ๆนะคะ เราก็มาสะดุดที่ร้านนี้นะคะ เป็นร้านแบบ Bavarian Style นะคะ เป็นอาหาร traditional ของเขานะคะ ดูจากการตกแต่งร้านซะก่อนนะคะ นี่ อันนี้หัวกวางนี่ของจริงนะคะ สตาร์ฟไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอาหาร Bavarian จะเป็นหน้าตาอย่างไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ อาหารท้องถิ่นนะคะ ของเยอรมันเอ่อเขต Bavarian นะคะ Schweine
Braten.
Schweinebraten
The name of this is Knödel.
อ๋อ อันนี้เป็นเรียก Knödel นะคะ เป็นเหมือนหมู เหมือนหมูสับๆอ่ะ เออ แล้วก็เอามาปั้นปั้นปั้นและอันนี้ก็เป็นโคสลอนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมดูนะคะว่าอาหารน่าทานไหม เป็นหมูใช้ได้นะเหมือนหมูตุ๋นบ้านเราอะค่ะ ครั้งแรกเลยนะ มาเยอรมันเจ็ดแปดปีเนี่ย ปกติจะไม่จะไม่ทานอาหารเยอรมันนะคะ แต่รอบนี้เฮ้ยมาถึง Bavaria นซะหน่อยก็เลยจัด โอเคอ่ะใช้ได้ ไม่แย่สำหรับร้านนี้ โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอมี่ก็พาเพื่อนๆชมเมืองนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องไปสนามบินเพื่อที่จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ไว้มีโอกาสพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ